วัสดีครับ แม่แม่บอกให้มาอัปเดตอาการเด็กชายกระเพราหน่อยครับเป็นไงบ้างลูกเพรา เพราหายยังลูก หายยังครับ ดีขึ้นแล้วค่ะทุกคนโอ้โหดูที่แม่เปิดประตูมาทุกคนหลอนเลยไหมเนี่ยเนี่ยค่ะทุกคน เริ่มแห้งแล้วว้ายวันนี้แม่ยังไม่ได้ทายาให้เลยค่ะแต่กินยาแล้วนะคะทุกคนน้องกินยาง่ายค่ะทุกคน เพราะว่า ยังหลับไม่สนิทเลยเนี่ยดูที่น่ะ นี่คุณนายมีส่วนร่วมค่ะคุณนายมีความผิดนะคะทุกคนคุณนายมีความผิดนะคะงับตมูกแม่ค่ะทุกคนเดี๋ยวก่อนมีความผิดแม่บอกว่าถ้าจะกินขนมแม่จะให้คุณนายเต้นโชว์คุณนายต้องเต้นโชว์นะคะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งทุกคนเดี๋ยวมาดูคุณนายเต้นโชว์มาเต้นโชว์ก่อน อ่ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่ มันต้องเต้นโชว์ถึงจะได้กินขนม ต้องเต้นโชว์เต้นโชว์เลยหนังคอดึงไม่ได้แล้วค่ะทุกคนนี่ดูดิเนี่ยคอนางตันมากเลยค่ะ งับจมูกแม่ค่ะทุกคนนี่ ทุกคนเห็นหรือยังแม่ลงสตอรี่ไปค่ะคุณนายเขางับจมูกแม่แม่เนี่ยอุ้มแบบนี้ทุกคนนี่นะพยายามอยากหอมลูกข้างหลังใช่ไหมคะเนี่ยจะหอมอย่างเงี้ย หอมอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแล้วก็อุ้มไปแล้วทีเนี้ยจังหวะเราก็เพลินมันเคี้ยวค่ะทุกคนแม่ก็ดูนางก็ไวมากเลยค่ะทุกคนอ่ะดูเด็กชายกระเพราต่อครับ ดูเด็กชายกระเพราต่อ เขาสบายดีค่ะเพราจะหายแล้วค่ะแม่แม่ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ห่วงใยกระเพราโซนได้แล้วทุกคนเอ้ย โซนได้แล้ว มีคนแอบดูเฉยเลยค่ะทุกคนไปดูดิไปดูดิดูพี่ด้าไหมคะ โอ๊ย โอ๊ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยกับพี่ด้านะคะทุกคนให้พี่ด้านอนก่อนเนาะอ่ะ อุ้ย อ่ะให้ดูทุกคนเลยละกันมีพี่ม้าค่ะ นี่พี่น้อยทุกคนโอ้ลงมานอนข้างล่างแล้วค่ะทุกคน จับจับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับนู่นทุกคนมันล็อกคอแม่มันแล้วน่ะ เรียบร้อยแล้วล็อกคอแม่แล้ว โซนได้แล้วค่ะทุกคนโซนได้แล้วน่ะ โอเคค่ะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย